นี่ก็มาถึงท่าอากาศยานนะครับหาดใหญ่แล้ว บรรยากาศ แล้วก็เดินทางมาถึงหาดใหญ่แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกของ ป้าหนานะครับ ที่มาหาดใหญ่ นี่นะ ครับว่านะครับ ครับตอนนี้ อาจารย์อ่านออกไหมครับ สุดยอดมากครับที่นี่ก็คือ ใต้นะครับของเรา จัดร้านได้สวย สมคำล่ำลือ นะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าหลามฝนตก
ปนาเคยมาไหม อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้คืออำเภอจะนะนะครับทะเลสกอม
ครับ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของร้านนะครับ อำเภอสกอมอำเภอจะนะ วิวสวยนะครับ อยู่นี่อยู่ ในทะเลอะไรครับอาจารย์
อ่าวไทยครับผม
อ่าวไทยเนาะอ่าวไทย
ตรงนี้มันจะดีตรงที่ว่าน้ำมันจะตื้นนะครับ
น้ำมันตื้นเนาะ
ไปสักร้อยเมตรก็ยังเท่าอกอ่ะ
ถ้าออกอยู่นะ
ครับ
เก่า
มันเป็นกับ
อืม สุดยอดเลย
ใช่ใช่มันไม่ตัดมันไม่ตัดมันจะยาว
ใช่ ดูบรรยากาศนะครับ หรูหราไหม เนี่ย ต้นมะพร้าวนี่ก็ชอบนะ ครับอาจารย์ตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้อันนี้อะไรนี่ไม่ใช่ ที่เก็บไฟ
ไอ้โลกสวยเวลาถ่ายนู้นไอ้สีม่วงอ่ะ
ครับผมอันนี้สวย มันได้วิวอะวิวอะ
เก็บเป็นแม่มึงเห็นกูเก็บเป็นก่อนแม่ที่เป็นสีม่วงเป็นเลขแปดอ่ะ
เออ ไหน
ๆเออมันอยู่ที่เก็บเว้ย
เขาซุ้มที่ถ่ายรูปเลยนะครับนี่ เห็นไหม คุณก็จะได้เห็นความงามนะครับของร้านอาหารนี้ เป็นวิวที่สวยงามมาก โอเค นี่ก็จะเป็น ซุ้มสีม่วงฮะซุ้มสีม่วง ดูสิ มุมของ ท้องฟ้ากับทะเล แล้วก็สีม่วงตัดกันนะครับ อันนี้ก็สี ขาว เขามีวิวให้ถ่ายรูปตลอดชายหาดเลยนะ อ่าตรงนี้ก็นะครับรั้วก็ดูสวย เอาไว้ไปทำที่ โปรเจฟาร์มกันนะครับ เอโปรเจฟาร์มมีวิวอะไรอยู่ข้างหลัง อยู่ต้นข้าว อันนี้ ก็เป็นนะครับในฝั่งของ จุดถ่ายรูปตัวสี่นะครับ ดูนะว่า แจ๋ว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  สวยเนาะ เออใช่ไหม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็บรรยากาศยามเย็น เอานะครับทุกคน ต้นมะพร้าวนี้ใครทำได้ นี่ไง อันนี้คือ signature นะครับมะพร้าวเนี้ย ทำได้ไง นะมันเอียงมา เห็นนะ ที่นี่คือนะครับอำเภอจะนะ ใช่ไหมนะครับทะเล อ่าวไทย ดูข้างหลังเราแล้วกันนะครับ สวยไหมครับทุกคน มันมีวัวด้วย เซฟผมแล้วท้าย แชะ ไปกัน
ต้องอะไรนะพบกันครึ่งทาง
ต้องคบกันครึ่งทางครับ คุยกัน สวยนะครับ